สวัสดีครับ คุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube ถา Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจ น่าติดตามกัน วันที่ 27 มิถุนายน 2566 ทางด้านกิตานาส นาวเซดาประธานาธิบดีของลิทัวเนียได้ออกมาให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนถึงสถานการณ์ที่กำลังเกิดขึ้นในประเทศรัสเซียจากกรณีที่ทางด้านเยฟกินี ปริโกซินหัวหน้ากลุ่มวากเนอร์นั้นได้ก่อการกบฏแล้วก็ท้ายที่สุดนั้นประธานาธิบดีอเล็กซานเดอร์ลูคาเชนโกผู้นำเบลารุสเข้าเจรจาแล้วก็ให้สถานที่ลี้ภัยแก่เยฟกินี ปริโกซินกับทางด้านฝากฝั่งของนักรบของเขาอีกจำนวนมากเนี่ยนะครับเรื่องนี้เองผู้นำลิทัวเนียซึ่งก็เป็นชาติแถบบอลติกเป็นเพื่อนบ้านของเบลารุสและก็รัสเซียนั้นเนี่ยครับลิทัวเนียเองก็มีกำหนดเป็นเจ้าภาพการประชุม summit นาโตในเดือนกรกฎาคมที่กรุงวิลนีอุสเนี่ยครับก็ออกมาส่งเสียงเตือนในเรื่องดังกล่าวตามหลังการประชุมสภาความมั่นคงแห่งชาติซึ่งก็บอกว่ากรณีที่เกี่ยวข้องกับกลุ่มนักรบวากเนอร์และเยฟกินี ปริโกซินนั้นเป็นเรื่องที่น่าสนใจอย่างยิ่งนะครับซึ่งก็บอกว่าปริโกซินหรือวากเนอร์บางส่วนที่เข้าไปอยู่ในเบลารุสจะมีแผนและมีเจตนาอะไรที่ไม่ชัดเจนนั่นหมายความว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่น่าสนใจอย่างยิ่งและจะต้องมีการเสริมความมั่นคงแนวชายแดนระหว่างของเบลารุสกับลิทัวเนียเพิ่มมากยิ่งขึ้นเขาบอกด้วยนะครับว่าผมไม่ได้คิดว่ามันแค่ลิทัวเนียเท่านั้นที่ปราศจากข้อสงสัยเหล่านี้แต่คิดว่าประเทศอื่นๆที่อยู่ในนาโตเองนั้นก็มีข้อสงสัยนี้เช่นเดียวกัน ทางด้านกิตานาส นาวเซดายังบอกนะครับว่าลิทัวเนียจะอุทิศศักยภาพด้านข่าวกรองเพิ่มเติมสำหรับประเมินสถานการณ์ท่าทีทางการเมืองและความมั่นคงของเบลารุสรวมถึงความเคลื่อนไหวของกลุ่มวากเนอร์ที่บอกว่าได้ขยับขยายเข้าไปอยู่ในเบลารุสด้วย ลิทัวเนียนั้นจะเป็นเจ้าภาพจัดการประชุมนาโตในเดือนกรกฎาคมแต่ทางด้านกิตานาส นาวเซดาก็บอกว่าแผนรักษาความปลอดภัยของการประชุมนั้นยังไม่จำเป็นที่จะต้องมีการเปลี่ยนแปลงใดๆแม้เกิดสถานการณ์ความวุ่นวายในรัสเซียก็ตามพร้อมเชื่อว่าประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินผู้นำของรัสเซียนั้นจะเผชิญการท้าทายใหญ่หลวงกว่านี้ในอนาคตการก่อกบฏของกลุ่มวากเนอร์นั้น นับเป็นความท้าทายใหญ่หลวงที่สุดเท่าที่เคยมีมาต่อการปกครองที่เรียกว่ายาวนานของประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินซึ่งแน่นอนมันกลายเป็นวิกฤตที่ร้ายแรงอย่างยิ่งนับตั้งแต่เขาก้าวเข้าสู่อำนาจในปี 1999 ความเคลื่อนไหวที่เกิดขึ้นนั้นก็เป็นอันว่าทางด้านประธานาธิบดีของลิทัวเนียอย่างกิตานาส นาวเซดานั้นก็ไม่เชื่อนะครับว่าสถานการณ์ที่เกิดขึ้นเป็นสถานการณ์ที่มีการดำเนินการตามจริงแต่อาจมองว่าทางด้านกลุ่มวากเนอร์แล้วก็ผู้นำรัสเซียนั้นมีแผนบางสิ่งบางอย่างหรือไม่ก็เลยจำเป็นที่จะต้องจับตามองอย่างใกล้ชิดและอาจจะต้องมีการเสริมกำลังเข้าสู่ชายแดนของลิทัวเนียที่อยู่ติดกับทางด้านเบลารุสความเคลื่อนไหวเหล่านี้ก็เชื่อว่าหลายคนนั้นก็ตั้งคำถามนะครับว่าตกลงแล้วสิ่งที่เกิดขึ้นนั้นเนี่ยครับมันเป็นการก่อกบฏจริงๆหรือว่ามันเป็นแผนที่ทางด้านประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินพร้อมกับทางด้านเยฟกินี ปริโกซินนั้นมีแผนบางสิ่งบางอย่างเป็นแผนลับลวงพรางในการที่จะกระจายกองกำลังติดอาวุธของทางด้านกลุ่มวากเนอร์เข้าไปอยู่ใน เบลารุสเนี่ยครับในช่วงเวลาที่นาโต้นั้นกำลังจะมีการประชุมประเทศสมาชิกนาโต้ในลิทัวเนียในเดือนกรกฎาคมนี้ด้วยหรือไม่เรื่องราวเหล่านี้ก็กลายเป็นประเด็นร้อนที่เรียกว่าทั้งโลกนั้นจับตามองอย่างใกล้ชิดครับ